สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ นี่คือการเดินกลับค่ะ ไปกันผจญภัยที่ป่า คิดว่าจะไปหาเห็ดกระด้าง แต่ว่าไปน้ำหมดค่ะ ไปถึงครึ่งทางนะคะ พอดีหิวข้าว กินข้าว พักกินข้าวกัน พอดีมาดูน้ำแต่ละคนน้ำหมดเลย ก็พากันเดินทางกลับค่ะ นี่ค่ะ กลับกันแล้ว ไม่ไหวแล้วน้ำหมด เดี๋ยววันใหม่ เอาใหม่ วันใหม่ ตูมตามอันดับหนึ่งเลย ตูมตามอันดับหนึ่งเลย เก่งมากเลย ที่หนึ่งคือตูมตาม ชิดโอชัย ชัยแล้วก็ตูมตาม พิรวัน สามณี แม่ดา ย่าหนิงนะคะ จะมีแต่คนเก่งๆ มากเลย วันนี้เดินป่า เดินป่าประสบการณ์ประสบภัยป่า โอ้โห เหนื่อยกันมาทั้งทีเลย ตูมตาม ถ้าเดินแบบนี้ทุกวันน่ะ ผอมเลยแหละตูมตาม น้ำหนักนี่หล่อเลยทีเดียวเลย นี่คือการเดินป่าออกกำลังกายด้วย ย่างสิบ่ฮอด กะเซิน กะเซินว่าเราไปไกลกว่านี้ ขนาดไปได้เคิ่งเดียว ย่างสิมีฮอดแล้ว กะเซินว่าเราไปฮอดหลังภู
อีกไกล อีกไกล อีกหลายกิโล
อีกหลายกิโล เออ
เอามันไปไกลไหม
ก็ไม่ไกลเลย บ้านขัวสูงไปบ้านป่าไม้เนี่ย ที่เคยไปไอ้วัดอาจารย์ ไอ้วัดป่าริมธารไหมล่ะ เออ ก็อยู่แถวนั้นแหละ สาวมณีนี่เก่งอีกคน รองเท้าเป็นรองเท้าที่ รองเท้าเป็นรองเท้าแบบนี้ เดินตามร่องหินได้สบายเลย โอ้
มันถนัดใส่ผ้าใบ
อ๋อ
ถ้าใส่ผ้าใบหนูจะเดินนานไม่ได้
เหรอ
ปวดขาเนาะ
อ๋อ
หนักด้วย
อ๋อ
นิ้วหนีบเล็บ
เขาเรียกอะไรนะรสชาติของชีวิตเหรอ
ถ้าใส่ต้องใส่แบบสกอร์อ่ะ
อืม
หนูสั่งซื้ออยู่มันมาช้าไม่มา
อ๋อ
ใส่แปะไปก่อน
เราไม่เอาชุดอาบน้ำไปอาบน้ำที่น้ำตกบ่
โอ้ชุดวันเกิดเลยค่ะ
เฮ้อ <laughs> แน่ใจหรือที่พูดนี่ เออ แน่ใจหรือที่พูดนี่
ไม่คิดจะเป็นกางเกงวันนี้เกงขาสั้นตัวนึง
ใส่ชุดวันเกิดเลยชุดวันเกิด
ใส่ชุดวันเกิดแน่ใจไหมล่ะ
แน่ใจค่ะใบตองกรุง
แต่ปกติก็มัน
โห ถ้าแน่ใจนะ
เหมือนเวลานั้นเลยเหมือนตอนเรียนอยู่ที่แบบเวลาเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีอะไรเนี่ย
เออ
นี่แหละไอ้ชายก็เดินนำขบวนนะครับ
สาวแพมชอบไปเที่ยวน้ำตกนะ
โทรศัพท์ก็เป็นไอ้นั่นน่ะ เป็นเหมือนไม้หรือไม่ก็สัญลักษณ์ของหัวหน้าเผ่าหัวหน้ากลุ่มอะ
สาวแพมพูดอยู่ ตอนนี้เดินทางกลับกัน
แล้วก็เดินตามด้วยเลขาตุ้ยนุ้ย
จะไปน้ำตกกันอีก
มีพริกเกลือหนีแซ่บหลาย
อะไรนะตุ๊กตา
แม่ดาบอกว่า อะไรนะแม่ดา
เกือบบ่ฮอด
เกือบบ่ฮอด
ค่ะเมื่อยแล้ว
ข้าเสริญว่าสิไปไกลกว่านี้
ค่ะ
ขนาดไปกินข้าวพากัน หมดน้ำเบิดให้น้ำบ่มี
หมดเสียงแล้วค่ะ
ถ้า
นี่ขนาดแม่ดาเดินบ่อยนะเนี่ย
เนาะ
หมดแรงแล้ว
ถ้าน้ำไม่หมดนี่จะเป็นยังไง
คงนั่งคอย
ขนาดเดินเก็บของป่าบ่อยนะเนี่ย
คงนั่งคอยที่ข้างล่าง
ถ้าน้ำไม่หมดนี่คงนั่งคอยที่ข้างล่างแต่ไปหาเห็ดผู้มาแอบคือเก่งแท้
ค่ะ ตอนนั้นยังแข็งแรงอยู่
โอ้ ไปหาเผยผู้มาแอผู้มาแอน่ะ
ตอนนี้แข็งแรงไม่มี
10 เท่าของเราไปนะมณี ภูมาแอที่เขาไปหาเห็ดนะ
เอาเดินกลับ20 กิโลเนาะ
เออ10 เท่าของเราไป
ไป 10 มา10เป็น20 กิโล
ขนาดย่าเดินเก่งขนาดนี้ย่ายังเหนื่อย ไปภูมันแอนะไกลมากมากแต่เห็ดก็เยอะมากมาก
เดี๋ยวก็ไปก็หาบมาเนาะ
เออหาบเห็ด
หาบมาขายที่ตลาดกกอกนี่แหละ
อ๋อตอนแรกย่าหนิงจะไปหาเห็ดค่ะ
ตอน
FC จะไปหาเห็ดแล้วก็แอคไทยก็กะว่า
ใช่
จะไปเอามาไอ้ไม้มาทำข้าวหลามทำไปทำมาไม่มีใครเอาอะไรสักคนเลย
หมดแรงไม่ได้เอาไม้ข้าวหลามมา
หมดแรงน้ำก็หมดแล้วเห็ดก็ไม่ต้องหามันเหนื่อยแล้วน้ำก็หมด
แล้วพอดีน้ำที่เตรียมไปมันก็เตรียมคนละขวดก็เลยหมดนะคะ
เดี๋ยวหนูไปหาเก็บที่เตางอย
ก็เลยกลับมาแต่ก็ถือว่าเป็นการ
เออสามณีไปเก็บที่เต่างอย
ของพี่ละวันได้กี่ชั่วโมง พี่ละวัน
ฮะ
ยังไม่ถึงชั่วโมงของพี่
มันคงถึงไปแล้วมั้งมันขึ้นขึ้นลงลงมันจะปีนเรื่อยอะ
ก็เดินกลับไป ที่รถ
อ๋อ
เดิน
ก็ถือว่า
นี่เราก็มาถึงแล้ว
เราก็เดินออกกำลังกาย
มาถึงทางแล้วเด้อบ้านนี้
การชีวิตนะคะแต่เดี๋ยวเขาจะไปต่อนะคะจะไปไหนเ
นู่น
มันจะไปต่ออยู่บ่วันนี้น่ะ
ดี๋ยวมาลุ้นนะคะ
เอาไปน้ำตก
แม่ดาไปเปล่า
ตาทองน้ำตกตาโตน
ถ้าไม่ไปแสดงว่าต้องมีภาระครอบครัว
เออ
ย่าหนิงไม่มีครอบครัวใช่ไหม
ไม่มี
น่าเห็นไหมย่าหนิงโสดให้ซีดูนะคะถ้าในสนใจนะคะดูนะคะดู เป็นนางแบบก็ได้เป็นนักร้องก็ได้นะคะเมื่อวานนี้
<laughs> ร้องจนคอแหบ
เราจะคอแหบแล้วก็เหยียบกล้วยจะลื่น
มากิ นน้ำ เออมากินน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวเลยเมื่อเช้านี้
โอ้โห
พูดเสียงไม่ออกเลย
เหรอกินน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวมันหายเหรอ
โอ้ โหหายเสียงมาทันทีเลย อย่าลืมนะน้ำผึ้งกับน้ำมะนาว เนี่ย
กินหอนได้ไหมมันมีน้ำผึ้งผสมมะนาวในนั้นสำเร็จรูปอะ
น้ำผึ้ง
มัน
น้ำผึ้งย่าหนิงยังมีอยู่บ่
มี
แม่ดาอย่าลืมไปเอาไว้ได้หน่อยเด้อไอ้อะไรนะขาตั้งกล้องฝากไว้ทำไม
เออ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
น่าเห็นไหมลืมแล้วแม่ดา
ใช่
คุณกองแก้ว คุณ
แฟนคลับ
สุขสว่าง
เนาะ ไม่คิดว่าตูมตามจะเก่งขนาดนี้ โอ้ สุดยอดแห่ง
FC ครับคุณดีต่อใจ
สุดยอดเลยตูมตาม
คุณ กัญญา แอดดูหมดนะน่าสงสาร
พอดีเลย เราก็ไปขึ้นรถ
ทำไมยูทูบช่องอื่น
สามณีเลย
วันนี้แหละ ถ้าพูดถึงเป็นคอนเทนต์ FC นะ แอดคิดว่า ตัวแอดเองนะส่วนใหญ่นะ ใจแอดอะอยาก
โอ้ นี่ค่ะ
ทำที่มันมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ทำโน่นนี่นั่นทำร่วมกับคนอื่น
เราก็มาถึงแล้ว โอ้โห เหนื่อยเหลือเกินเนาะ
ให้ FC ได้รู้ว่ามันมีการนู่นไง
เดินป่า แต่ก็เหนื่อย แต่ก็ออกกำลังกายค่ะ
เงินเดินมานั่งอ่าน
ไม่ได้เดินป่าแต่นานแล้ว
ไลฟ์สด
ตั้งแต่เห็ดไม่ออกนั่นแหละตอนนั้นไปหาเห็ด
มันบอก จำเจค่ะ
พอเห็ดหยุดออกเราก็ไม่ได้ไปหา
ถึง
ก็ไม่ได้ขึ้นเขา ไม่ได้เดินป่า
จับคุณโน้นนี่
เพิ่งมาเดิน
อาจจะไม่ได้
ก็เท่าๆกับเพื่อนๆเลย เหนื่อยเหมือนกัน
ภาพเคลื่อนไหวที่แบบ ไม่ใช่รูปแบบเดิมที่เหมือนกัน
สาวมณีนี่ตัวเล็กๆเก่ง
แต่แอดอาจจะเล่นเป็นการ
เราคิดว่าสาวมณีจะเดินป่าไม่ได้
FC รู้ใจนี่
ชอบ
โอ้
กันเราไปด้วยกันแล้ว
เป็นคนชอบเดินป่าอีกด้วย
เราก็รู้ด้วยกัน
อยากจะให้เห็ดออกเด้เขาจะเอาเจ้าไปหาเห็ดนำกัน
แมม
นี่ผู้ลูกนี่ขึ้นหาเห็ด
หาเห็ดแต่หนูชอบ
ทำไมไม่มาช่วงหาเห็ดมั้งเนาะ
หาเห็ด หาเห็ดหาหอยเลื่อยหนูอยากหา
อ๋อ แสดงว่าเคยหา
ไม่เคยหนูอยากหา
เหรอ โอ้ค่ะ งั้นคลิปนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ